สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center นะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับ ในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม คลิปนี้แซมจะมา นำเสนอในส่วนของตัว Honda Accord นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนราคาลงมาแล้วนะครับ จากราคา เจ็ดแสน เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคันเลยนะครับ รถทุกเกรดรถทุกไมล์ใครมาก่อนเลือกเลขไมล์น้อยก่อนนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับผม แซมจะ ให้ดูทุกคันเลยครับ ว่าตอนนี้ในสต็อกที่บางนาเนี่ย เหลือเลขไมล์เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคันราคาเดียวกันหมด เลขไมล์หลักหมื่นก็ ห้าเก้าเก้า เลขไมล์แสนขึ้นก็ราคา ห้าเก้าเก้า เช่นกัน แซมจะมาพามาดูที่โกดังบางนาทุกคันเลยครับว่ามีเลขไมล์เท่าไหร่กันบ้าง ทะเบียนอะไรกันบ้าง นะครับ เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ สองหกหกสอง นะครับ คันนี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แซมจะพาดูไม่ได้ละเอียดนะครับ จะพามาพามาดู เลขไมล์แล้วก็ทะเบียน เผื่อลูกค้าคนไหนสนใจเลขไมล์เท่าไหร่ทะเบียนอะไรเนี่ย จะได้ ตัดสินใจได้ถูกนะครับ ถัดมาคันนี้ครับ สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ แซมจะพามาดูแต่ Honda Accord นะครับผม สองคันจะจอดอยู่ที่ลานกลางแจ้งนะครับ ที่เหลือจะจอดอยู่ ในร่มนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมด ปี สองพันสิบแปด ทั้งหมด สองจุดศูนย์ ไฮบริด นะครับผม มาก่อนเลือกไมล์น้อยก่อนนะครับ เราขายราคาเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเลขไมล์หลักหมื่นหรือว่า หนึ่งแสน ขึ้น เลขไมล์สูงสุดที่มีนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ราคา ห้าเก้าเก้า นะ มาเริ่มจากนี้เลยนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสาม นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะ คันนี้ สองเจ็ดเจ็ดสาม ต่อมา ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับ ทุกคันจะยังไม่มีการเก็บงานยังไม่สปาอะไรนะครับ ก็มีฝุ่น นะครับ ตามนี้เลยนะ ถัดมา ห้าสี่สามสอง นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะ ต่อมา สามเจ็ดหกเจ็ด นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะ ใครถูกใจคันไหนแคปหน้าจอมาบอกแซมได้เลยนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ถัดมา ห้าสี่หนึ่งห้า นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับผม ก็รูปทรงก็คือจะเป็นประมาณนี้ นะครับผม สองจุดศูนย์ ไฮบริด มาลองดูภายในกันสักหน่อย มานี่ครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นมีหุ้มหนังนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนลายไม้ตรงด้านบนนะครับ เป็น multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผมแบบนี้ นี่นะครับหน้าจอนะครับ เวลาเข้าเกียร์ R เนี่ยจะมีกล้องมองหลังติดตรงด้านนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแซมพามาดูคร่าวๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆคัน มาก่อนเลือกก่อนก็จะมีครีบฉลามด้านบนนะครับผมจะเป็นแบบนี้ทุกคันเลยนะมาเดินต่อดีกว่านะครับผมจะให้ดูทุกๆคันที่จอดอยู่ที่โกดังบางนาเลยนะครับ ถัดมากทนี้ครับ ห้าสามหกห้า นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสามพัน นะครับสำหรับกทนี้มาเดินกันต่อนะครับ จะมีแต่ Accord นะครับแซมจะพามาดูทั้งหมดเลย ต่อมากทนี้ครับ หนึ่งเก้าแปดแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ มาจอดข้างๆอีกคันหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะมาต่อมากทนี้ครับ สองสามศูนย์ศูนย์ นะ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม คันนี้ครับ สองสามสามหนึ่ง เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผม มา มาลุยกันต่อ ถัดมากทนี้นะครับผม สองสามหนึ่งสอง นะ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน นะครับ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมถัดมาครับผมดูด้านท้ายดีกว่ากทนี้ครับผม ห้าสี่หกสี่ นะครับ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับ ห้าสี่หกสี่ เลขไมล์แสนเจ็ดนะต่อมากทนี้ครับผม สองสองสองหนึ่ง เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พามาดูทุกคันเลยที่โกดังบางนานะ ต่อมากทนี้ครับ สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับถัดมากทนี้ครับผม ห้าสี่สี่สี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับผม ต่อมาคันนี้ครับผมห้าสี่ห้าศูนย์นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ คันนี้แซมแนะนำนะครับรถสวยแซมดูแล้วห้าสี่ห้าศูนย์นะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อมาห้าสองสองสี่เลขไมล์ เก้าหมื่น ต่อมากทนี้ครับผม สามเจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะ มาเรื่อยๆเลยกทนี้ครับเจ็ดเก้าเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อมากทนี้ครับ สองห้าห้าแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับมาเรื่อยๆเลย จะเป็น Accord ล้วนๆนะครับผม สองจุดศูนย์ ไฮบริด ต่อมากทนี้นะครับ ห้าสามเก้าเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ห้าสามเก้าเก้า แปดหมื่นแปดพัน ถัดมากทนี้ครับผม สามเจ็ดเจ็ดหก เลขไมล์ แสนเจ็ดพัน นะ สามเจ็ดเจ็ดหก แสนเจ็ดพัน นะครับคันนี้ ต่อมากทนี้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน คันนี้นะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผม สองหนึ่งห้าสี่ครับ สี่หมื่นสามพัน นะ ต่อมา สองแปดสี่สามนะครับคันนี้ แปดหมื่นสองพัน นะครับกทนี้สองแปดสี่สาม แปดหมื่นสองพัน นะครับ ต่อไปกทนี้ครับผมสามเจ็ดแปดสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับ ห้าสามแปดสองครับ เลขไมล์ แปดหมื่นสามพัน ครับผม ต่อมาห้าสองหกหก เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กทนี้ต่อครับห้าสองสี่เก้าครับ เลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะ เก้าหมื่นหนึ่ง สองสี่สามหกนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ ใครหา Accord ราคาเราเล้าใจแน่นอนนะครับราคานี้ห้าเก้าเก้าทุกคันเลย รถทุกเลขไมล์ทุกเกรดขายราคาเท่ากัน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกไมล์น้อยก่อนเลือกกทก่อนนะครับ ต่อมาคันนี้ครับผมสองสองหกหนึ่งเลขไมล์หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ยังไม่หมดนะครับแต่ใกล้แล้ว สามเจ็ดเจ็ดสองนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ มีซ่อนอยู่นี่อีกหนึ่งคันนะครับ สามเจ็ดเจ็ดแปดเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันนะครับ สองศูนย์ศูนย์แปดครับคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรที่ใช้งานไปคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ห้าสี่แปดศูนย์เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับ ห้าสองห้าศูนย์นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน แล้วก็คันนี้สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขไมล์เก้าหมื่นสองพันนะครับคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นสองพัน มาถัดมาคันนี้ครับห้าสองเจ็ดแปดนะครับ เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่น นะครับห้าสองเจ็ดแปด แล้วก็กทนี้ครับ เก้าแปดเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน มาดูฝั่งนี้กันต่อเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับใกล้หมดแล้ว สองหนึ่งห้าเจ็ดครับ เลขไมล์หกหมื่นสามพัน ต่อมากทนี้นะครับห้าห้าศูนย์สี่ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ สองสี่สองสองเลขไมล์หนึ่งแสนเก้าพัน ห้าสองสามหนึ่งครับเลขไมล์แปดหมื่นสองพันนะครับห้าสองสามหนึ่ง แปดหมื่นสองพัน หนึ่งเก้าแปดหก ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันได้นะครับ ราคาเท่ากันหมดนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครมาก่อนเลือกไมล์น้อยก่อน ราคาเท่ากันทุกราคาทุกราคาเลขไมล์นะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับผม รถทั้งหมดที่แซมได้นำเสนอจะจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์ทั้งหมดเลยนะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดก็คือราคานี้เลย รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคานี้เลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid สีบรอนซ์เงินทั้งหมดนะ แบบนี้เลยทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับผม ใครมาก่อนเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็แซมก็จะมีนำเสนอสำหรับเจ้า Honda Accord ที่มีการปรับราคาลงมาอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครสนใจยังไงก็เข้ามาดูรถโทรหาแซมก่อนนะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง โทรมาได้เลยครับ เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอน ชอบคันไหนถูกใจคันไหน แคปหน้าจอแคปทะเบียนมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแซมหาดูรถให้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมจนจบคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวเท่านี้ก่อนนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับผม